สวัสดีจ้ะเด็กๆ วันนี้ลุงเต้มีนิทานสนุกสนุกมาเล่าให้ฟัง อยากรู้ไหมว่าเรื่องอะไร เป็นเรื่องเกี่ยวกับบัลลังก์คริสตัลวิเศษ ใครกันนะที่จะคู่ควรได้นั่งบัลลังก์นี้ นานมาแล้วที่ดินแดนสุดสวย มีเจ้าหญิงชื่อว่าลีลี่ เป็นเด็กดี มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ก็ขี้อายมากๆเลยล่ะ เช้าวันหนึ่ง แสงแดดส่องลงมาที่ปราสาท ลมพัดเบาๆ มีเสียงนกร้อง ลีลี่ได้ยินเสียงประกาศจากในเมืองว่า บัลลังก์คริสตัลกำลังจะเลือกผู้ที่คู่ควร ใครที่สามารถทำตามเงื่อนไขได้ จะได้เป็นเจ้าของบัลลังก์ เงื่อนไขก็คือ ต้องนำดอกไม้แห่งความสุขไปมอบให้แก่ผู้ที่เศร้าที่สุดในเมือง ลีลี่อยากได้บัลลังก์แต่ก็กลัวเพราะไม่กล้าคุยกับคนแปลกหน้า ลีลี่ตัดสินใจสูดหายใจลึกๆ ออกเดินทางตามหาคนเศร้า เธอเจอคุณยายที่นั่งร้องไห้อยู่ข้างถนน ลีลี่เข้าไปพูดคุย มอบดอกไม้ให้ คุณยายยิ้มได้ เมื่อลีลี่กลับมาที่บัลลังก์คริสตัล บัลลังก์ก็ส่องแสงและต้อนรับลีลี่ เพราะความเมตตาของเธอทำให้เธอคู่ควรกับบัลลังก์ที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นและมีความกล้าหาญจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆ นะจ๊ะเด็กๆ คิดว่าลีลี่เป็นเจ้าหญิงที่ดีไหม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามลุงแต้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย